สวัสดีค่ะ มีป้ายต้องมีศิลป์ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่เครือสหพัฒน์นะคะ เราจะมาชมผลงานค่ะ ที่เราเพิ่งส่งมอบลูกค้าไปสดๆร้อนๆนะคะ เป็นผลงานป้ายชนิดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ งานป้ายของโรงรับจำนำค่ะทุกคนก็จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบ สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ที่เห็นสีแดงสดโดดเด่นมาแต่ไกลนั่นนะคะ ก็คืองานหุ้มอลูมิเนียมคอมโพสิตค่ะ เรียบหรูดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะมีศิลป์เราค่ะ เลือกใช้วัสดุเกรด เอ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ แข็งแรงทนนานมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับงานตัวอักษรซิงค์ทำสีไฟ แอล อี ดี ออกหน้าค่ะทุกคนยกขอบเพิ่มมิติให้กับตัวหนังสือดูโดดเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบไฟนะคะ เราก็ใช้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี โมดูลนะคะ คุณภาพดีค่ะ ให้แสงสว่างนวลสวยแน่นอนค่ะ และที่สำคัญค่ะประหยัดไฟมากๆเลยนะคะ ส่วนป้ายที่อยู่ตรงกลางนะคะ ทุกคนก็จะเป็นป้ายไวนิลพิมพ์ด้วยระบบ ยู วี ค่ะ ที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของป้ายนะคะ ให้ยาวนานกว่าปกตินะคะ สามเท่าเลยล่ะค่ะ เพิ่มความมั่นใจนะคะ ด้วยการการันตีคุณภาพและการติดตั้งงานนะคะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ เรียกได้ว่าครบคุ้มกับงบประมาณที่ลูกค้าจ่ายไปแน่นอนค่ะ
ฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะของทีมงานมีศิลป์กราฟิกพลัสนะคะ ไว้สำหรับเป็นแนวทางนะคะ ให้เจ้าของกิจการร้านค้าที่มีหน้าร้านนะคะ สนใจอยากจะทำงานป้ายโฆษณาประเภทนี้อยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อ มีศิลป์กราฟิกพลัสทั้ง เก้า สาขาทั่วภาคตะวันออกของเราได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเรานะคะ ก็คือช่องมีป้ายต้องมีศิลป์ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้กำลังใจทีมงานค่ะ ในการทำคลิปดีๆนะคะ รีวิวผลงานป้ายโฆษณานะคะ ไว้เป็นแนวทางให้เจ้าของกิจการร้านค้าต่อไปค่ะ